สวัสดีครับ ผมเสกสรรจาก Smile Pro Video ครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายวีดีโองานสัมมนาของการครบรอบ สามสิบ ปีของสภาหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถึงวิธีการถ่ายวีดีโองานสัมมนา แล้วก็วิธีการต่อการถ่ายทอดสดนะครับ ออกทางโปรเจคเตอร์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ดูถึงกระบวนการทำงานของการถ่ายวีดีโองานประเภทนี้นะครับผม ไว้ติดตามชมกันได้เลยนะครับ
การถ่ายวีดีโองานต่างๆ ผมจะมีทีมงานสองท่านคือพี่หนุ่มและตัวผม พวกเราจะเดินทางไปถึงงานก่อนเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพื่อเตรียมจัดไฟ เครื่องบันทึกเสียง และวางแผนการถ่ายทำ เมื่อไปถึงหน้างาน พี่หนุ่มจะจัดการเรื่องการจัดไฟหน้า backdrop ปัญหาที่พบเจอบ่อยๆในส่วนนี้คือ ปลั๊กไฟค่อนข้างจะอยู่ห่าง ทำให้เราต้องเตรียมปลั๊กสามตาไปเผื่อ
สิ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับในเรื่องของการถ่ายวีดีโอสัมมนานะครับหรือว่าถ่ายวีดีโออันอื่นๆนะครับก็คือเรื่องเสียงนะครับ ผมจะต้องมาที่ห้อง control นะครับหรือห้องควบคุมเครื่องเสียงของทางโรงแรมนะครับที่จัดให้ แล้วผมก็จะเอาเครื่องบันทึกเสียงของผมนะครับเนี่ยครับเครื่องบันทึกเสียงนะครับ เนี่ยครับผมจะเอาเครื่องบันทึกเสียงของผมนะครับ ไปทำการต่อกับมิกเซอร์ของทางโรงแรมนะครับผม อันนี้นะครับก็คือเป็นการต่อเครื่องบันทึกเสียงกับมิกเซอร์นะครับด้วยหัว mono นะครับเนี่ยครับแยกเป็นซ้ายขวานะครับผม อ่าเนี่ยนะครับผมซึ่งผมนะครับก็จะต้องเตรียมสายมาเองนะครับเนี่ยครับอันนี้คือสายของผมนะครับ เตรียมมาเองนะครับ เพื่อที่ว่าจะต่อกับทางมิกเซอร์นะครับผมอ่าเนี่ยครับ แล้วก็เครื่องบันทึกเสียงของผมนะครับเครื่องบันทึกเสียงก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยครับเวลาต่อเครื่องบันทึกเสียงก็คือจะต่อ line in เข้าไปที่ อันนี้นะครับผมอ่าแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า เราจะต้องทำการเช็คเสียงด้วยนะครับว่าเสียงเนี่ยมันออกหรือเปล่านะครับโดยการใส่หูฟังเข้าไปนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วก็ เอาหูฟังมาใส่หูนะครับ ครับแล้วก็ต้องฟังด้วยนะครับว่า เสียงเนี่ยที่เราได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงคนพูดจริงๆหรือเปล่านะครับผมขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับว่าเราจะต้อง test ฟังตลอดเวลาครับว่ามันจริงหรือไม่เออว่าเป็นเสียงออกหรือเปล่านะครับผมซึ่งก่อนเริ่มงานอีกสักประมาณสิบนาทีนะครับผมก็จะต้องมาทำการทดลองฟังอีกทีนึงนะครับว่าเสียงเนี่ยมันออกหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่จัดการเรื่องเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องต่อมาที่ผมจะต้องจัดการก็คือเรื่องไฟนะครับ หน้า backdrop นะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า backdrop นี่เขาได้ทำอย่างสวยงามเลยนะครับ ผมก็จะต้องวางไฟเอาไว้นะครับ โดยตำแหน่งของการวางไฟนะครับ ก็คือ เราจะต้องอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็คือทางด้านซ้ายตัวหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ทางด้านขวาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่า ไฟก็จะส่องนะครับทำให้ backdrop เนี่ยมันดูสว่างนะครับ เวลาคนมาถ่ายรูปแล้วเนี่ยมันก็จะดูสวยงามนะครับผมเนี่ยครับ โดยก่อนที่เราจะวางไฟได้นะครับผม เราก็ต้องพยายามหาตำแหน่งที่สำคัญก็คือปลั๊กสามตาในการเสียบไฟนะครับ ซึ่งแต่ละโรงแรมเนี่ยก็จะมีปลั๊กสามตาที่ไม่เท่ากันนะครับผมอาจจะวางอยู่ตามมุมต่างๆนะครับผม เราก็จะต้องหาเหลี่ยมให้ดีๆนะครับนี่นะครับ ดูอย่างที่โรงแรมนี้นะครับ ปลั๊กสามตานี่ล่อเข้าไปอยู่บนสูงขนาดนี้เลยครับผมเห็นไหมครับ ซึ่งก็คืออาจจะทำความลำบากให้เรานิดนึงนะครับเนี่ยครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราเดินไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะต้องไปทำการถ่าย decoration ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะไปดูเรื่องของการต่อถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านโปรเจคเตอร์นะครับผม
การถ่ายวีดีโอผมจะใช้กล้องทั้งหมดสามตัว กล้องตัวที่หนึ่งจะตั้งบนขาตั้งกล้อง ทำหน้าที่เก็บภาพบนเวทีแบบมุมกว้างอย่างเดียว กล้องตัวที่สองจะตั้งบนขาตั้งกล้องและมีพี่หนุ่มคอยดูแล หน้าที่หลักคือ ถ่ายวีดีโอหน้า backdrop เก็บภาพหมู่ ถ่ายเก็บหน้าคนพูดบนเวที ถ้าคนไหนพูดก็จะถ่ายไปที่คนนั้น กล้องตัวที่สามผมจะทำหน้าที่ถ่ายเก็บบรรยากาศในงาน หน้าที่หลักคือ ถ่ายวิดีโอสิ่งของตกแต่งในงาน ป้ายต่างๆ ถ่ายวิดีโอบรรยากาศการลงทะเบียน การเยี่ยมชมบูธ ถ่ายวิดีโอ candid เก็บอารมณ์ของผู้คน ถ่ายวิดีโอคนนั่งฟังการบรรยาย
นะครับวิธีการต่อกล้องวิดีโอนะครับออกโปรเจคเตอร์นะครับก็คือ
ทีมงานทำไม่ทัน มันมันไม่ได้พักเลยมัน มัน run ต่อตลอดเดี๋ยวขอไปเซต
เราจะต้องดูก่อนนะครับว่ากล้องวิดีโอของเราเนี่ยมีพอร์ตอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ข้างนอกนิดนึง เพลงก่อน
ซึ่งกล้องวิดีโอตัวนี้นะครับก็คือพอร์ตตัวนี้นะครับ
เออไม่ไม่ เค้กเนี่ยเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเราเขียนเลย
อ่าเห็นพอร์ตไหมครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ทางนี้แล้ว
นี่แหละครับ
ไม่ต้องใช้
แล้วเราก็เอาสายนะครับที่แถมมากับการซื้อกล้องวิดีโอนะครับก็คือสายตรงนี้นะครับ
เอ ซี คือคนผมไม่ผมไม่ทันเอาง่าย คิวมันต่อตลอดเนอะครับ
นี่ครับ ต่อเข้าไปกับฝั่งนี้นะครับ
ตอนนี้ พอตรงนี้เสร็จใช่ไหม คือไม่ต้องบอกว่ามีอะไร
นี่นะครับ
แต่พอมาถึงตรงกลางแล้วเอ็ม
ผมต่อสายเข้าไปที่กล้องวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ซีค่อยขยี้ให้
นี่ครับ
อ่าซ้อมซ้อมนะซ้อมนะซ้อมได้แต่ผมก็เลยบอกว่าถ้า
เสร็จแล้วนะครับปลายสายของ
เอ็ม ซี ส่งเลยผมวิ่ง
สายเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นสายนี่ครับก็คือ
ทีมงานวิ่ง วิ่ง
สายเอ่อเหลือง ขาวแดงนะครับผม ซึ่งขาวแดงที่นี้ก็คือเป็นสัญญาณเสียงนะครับ
ตรงนี้ยังต้องยกของยกเลย
แล้วก็เหลืองนี่ก็จะเป็นสัญญาณภาพนะครับ ผมก็จะเอาเจ้าตัวหัวเหลืองเนี่ยครับผมไปต่อที่พอร์ต
คือคือผมขอเพลงขั้นสักสองสามคิวให้ให้ผมได้ได้เบรก
ข้างหลังของ เจ้าตัวโปรเจคเตอร์ครับ ซึ่งจะเป็นพอร์ตที่ชื่อว่า
ไม่ต้องบอกไม่เกี่ยวกับพวกผม
พอร์ตวิดีโอนะครับผม นี่นะครับ
เออ
ถ้าสมมติว่าสายของเพื่อนคนไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ สายมีขนาดสั้นนะครับผม
ใช่ส่งดนตรีไปก่อนให้ผมพักสักสองสามเพลงก่อน
สายมีขนาดสั้น เราก็เอาตัวนี้นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับ
เปิดเพลง X X X เปิดเพลง
นี่ครับ ตัวนี้นะครับ
เพลง Happy Birthday ภาษาจีนได้หน่อย
ต่อกับ พอร์ตนี้ครับผม
ใช่คือตอนเนี้ยตอนตอนเนี้ยพวกผมจะเทไปข้างหลังแล้วไป set up เค้กพร้อมพิตตี้พร้อม ทีมวายพร้อม
อ่าเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เอาสายเนี่ยครับ ตรงนี้ครับตัวผู้นะครับ
สามเพลง
ตัวผู้ต่อเข้าตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับ ไปต่อกับ ตัวโปรเจคเตอร์ได้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความยาวสายนะครับ เนี่ยครับผม
คืออันนี้โดยประมาณสามเพลงกัน
นี่ครับ หาตัวผู้กับตัวผู้อีกฝั่งหนึ่งต่อกับโปรเจคเตอร์ได้นะครับ
เพราะว่าไม่งั้นงานมันไปไม่ทันไง
นี่นะครับ
ขอพักที่หนึ่งขอขอขอโยนให้ดนตรี
นี่นะครับหาสายตัวผู้ตัวผู้นะครับที่มีความยาวนะครับ
สักสามเพลงแล้วก็ standby แต่พอเค้กถึงนี้ก็ขยี้
เนี่ยครับ นะครับ ผู้ผู้ครับ ผู้ฝั่งนี้ก็ต่อกับฝั่งนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็ ไปต่อกับ
เอ่อกี้กี้กับบ๊อบ
ฝั่งของโปรเจคเตอร์นะครับผม ซึ่งสายตรงนี้นะครับสามารถไปเดิน
กี้กี้กับบ๊อบ ช่วยเขียนหน่อย
หาซื้อได้ที่บ้านหม้อนะครับ ความยาวกี่เมตรก็แล้วแต่เรานะครับผม เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาคุณภาพดีแบบไหนนะครับผม อันนี้ผมเลือกแบบคุณภาพดีเลยนะครับ เพราะว่าใช้ได้นานนะครับผม นี่นะครับก็ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่ข้างหลังโปรเจคเตอร์นะครับ ที่พอร์ตวิดีโอ in นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า เจ้าตัวพอร์ตวิดีโอ in นั้นเป็นยังไงนะครับผม อ่าเนี่ยครับ นี่นะครับ ก็คือที่ข้างหลังโปรเจคเตอร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นคำว่าวิดีโอ in นะครับ ผมก็เอาสายที่ต่อนะครับ จากกล้องวิดีโอเมื่อกี้นี้นะครับ เอาปลายสายข้างหนึ่งมาต่อที่โปรเจคเตอร์นะครับ ผลที่ได้ก็คือก็จะเป็นเนี่ยครับผม อ่า อันนี้พอดีว่ายังไม่ได้เปลี่ยนซอสเป็นกล้องวิดีโอนะครับผม อันนี้ก็คือซอสมาจากโน้ตบุ๊กนะครับผม
ในรอบ ห้าสิบ ปี นี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกเท่านั้นเองที่คนไทยเจอสถานการณ์ที่เครื่องยนต์ดับทุกเครื่องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสินค้าเกษตรทุกรายการ ปรับตัวลดลงต่ำมาก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าที่ปีนี้ ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์จะบอกว่า ปีนี้เหมือนกับหนักกว่าตอนต้มยำกุ้งนะครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการบรรยายนะครับ ซึ่งบรรยายเสร็จไปเมื่อกี้นี่เองครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายเอ่อแคนดิเดตแต่ละโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้จะมีการมอบรางวัลให้ประธานแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปขอไปถ่ายมอบรางวัลก่อนนะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับสำหรับการถ่ายวีดีโองานต่างๆนะครับ ก็คือ เราจะต้องเตรียมนะครับ การชาร์จแบตให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมในที่นี้ก็คือเราจะต้องหาปลั๊กสามตาเนี่ยนะครับ นะครับ เอาปลั๊กสามตานะครับ เอามาต่อรอเลยครับ โดย เอาที่ชาร์จแบตนะครับ มาต่อเนี่ยครับ มาต่อรอไว้เลยครับ โดยเราจะต้องเช็คนะครับว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับผม ในที่นี้ผมก็ชาร์จถ่านที่ใช้สำหรับเครื่องบันทึกเสียงนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ครับเนี่ยครับ ส่วนกล่องตัวนี้นะครับก็คือเป็น อุปกรณ์แยกสายสัญญาณของการต่อถ่ายทอดสดนะครับผม เนื่องจากว่าผม ถ่ายทอดสดออกสามจอครับ ก็เลยต้องใช้กล่องนี้นะครับผม เนี่ยครับก็คือจุดสำคัญนะครับ ที่เพื่อนๆห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ คือต้องเตรียม สถานที่สำหรับการชาร์จแบตด้วยนะครับ เพราะว่าบางงานเนี่ยเราถ่ายนานครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ แบตก็จะหมดแน่นอนครับผม เราก็จะต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้งานสัมมนาต่างๆก็จบลงแล้วนะครับผม สิ่งที่สำคัญหลังจากนี้ก็คือการจัดเก็บอุปกรณ์ครับ ซึ่งเราจะต้องเช็คนะครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยได้ทำการจัดเก็บครบแล้วหรือยังครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจที่จะ ถ่ายวีดีโองานสัมมนานะครับ หรือว่างานแต่งหรือว่างานต่างๆนะครับ ก็ พยายามศึกษาพื้นฐานการถ่ายวีดีโอนะครับ แล้วก็พยายามหาประสบการณ์อาจจะเป็นงานแต่งของเพื่อนก่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะสามารถรับงานของเราเองได้นะครับ อ่านี่เมื่อกี้น้องช่างภาพนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ วิธีการถ่ายวีดีโองานสัมมนานะครับ หรือว่างานอื่นๆนะครับ ก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปที่ Facebook ของผมได้นะครับ ชื่อว่า ดี ไอ วาย Presentation ครับ หรือทำ Presentation ง่ายๆ สไตล์ยิ้มยิ้มครับ ไว้เจอกันในคราวต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ